มันจะมีรุ่นราวคราวเดียวกับผม คือน้อยกว่าผม ไม่ก็มากกว่าผมนิดนึง ไม่ก็สามสิบ ไม่ก็สี่สิบ นะครับผมส่วนใหญ่จะประมาณ สามสิบ สี่สิบ เนี่ยมีอยู่สามช่วงอายุนี้นะครับผมน้อยกว่านั้นน่ะผมไม่ค่อยเห็นแล้ว เกซูดเนี่ยแกดังๆช่วงหนึ่งนะที่เกซูดจะดมนะครับผมทีนี้ผมผมเจอเขานะครับผมแกไปพักแกไปสูบบุหรี่ข้างนอกเนาะ ผมก็เลย เดินกะจะเอายาดมไปให้นะครับผมก็โอ้ย you want to ฟืดฟืดสักหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาผมก็มาบอก no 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 I already have this เฮ็ดแม่ยาดมของแกแม่งระดับ cosmic เลยไอ้เหี้ยกูสู้ไม่ได้เลยครับจังหวะนั้นกูหดถอยไปเลยไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าแกไปหาจากไหนนะครับอันใหญ่ขนาด เดี๋ยวก่อนนะครับผมสำหรับใครที่เป็นขาจรเพิ่งรู้จักช่อง JOJIYA ทีวีครั้งแรกนะครับผมอาจจะมองว่าเฮ้ยมึงตั้งชื่อคลิปนี่เรียกตีนหรือเปล่าใจเย็นนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสอบไปในทางดีด้วยซ้ำนะครับผมเอาเป็นว่าลองฟังดูก่อนค่อยคอมเมนต์นะโอเคไหม สวัสดีครับเรียกผมว่าโจแล้ววันนี้ผมก็จะมาบอกท่านผู้ชมทุกคนนะว่าทำไมคนที่เล่นเกม fighting เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมีแต่มนุษย์หนวดนะครับผมหรือว่าคนที่แก่แล้วอ่าอันนี้ต้องขอบอกไปก่อนนะครับผมคำว่าแก่หรือมนุษย์หนวดที่ผมพูดออกไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นแค่คำพูดแบบว่าเชิงให้มันสนุกสนานขำขันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เล่นอายุประมาณ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบสำหรับผมนะเขาไม่ได้ถือว่าแก่นะครับผมอ่าแต่ว่าผมพูดไปให้มันดูแบบเข้าใจง่ายเนาะหวังว่าคงเข้าใจกันนะโอเคไหม เริ่มกันที่ข้อแรกไม่เป็นการเสียเวลานะครับทำไม เกม fighting ถึงมีแต่มนุษย์หนวดเล่นกันนะครับผมแบบว่าเด็กหน้าใหม่เด็กยุคใหม่อาจจะไม่ค่อยเล่นเท่าที่ควรเหมือนกับเกมกาชาหรืออะไรทั่วไปนะครับผมเอาง่ายๆนะครับผมสามทหารเสือของเกมยุคก่อนเนี่ยก่อนที่จะเป็นเอ่อ MOBA เกมกาชาเกม เอฟ พี เอส นะครับผมสำหรับผมมันคือ อาร์ ที เอส นะแล้วก็ Fighting แล้วก็ อาร์ พี จี ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่ายุค ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนนะครับผมมันไม่มีตัวเลือกให้เล่นมากหรอกครับผมนี่ขนาดผมนะที่ผมไม่ได้อายุเยอะมากนะครับผมแล้วนึกสภาพคนที่อายุเยอะกว่าผมสิในยุคสมัยก่อนนะตัวเลือกมันยิ่งน้อยกว่าผมอีกนะแล้วเกม Fighting เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับผมที่ให้คนในยุคนั้นน่ะเลือกเล่นกันรวมถึงผมด้วยนะพอเขาเล่นเขาก็ติดใจนะครับผมติดใจเกม Fighting เพราะง่ายๆนะครับผมสำหรับผมนี่สำหรับผมนะ คือมันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ ในสมัยก่อนผมว่ามัน communication ดีมากเลยนะครับผมแบบสื่อสารกันดีมากตรงที่สมมุติถ้ากูหยอดเหรียญอยู่ใช่ไหมมันก็จะมีคนที่ไม่ไม่มีเงินอ่ะมานั่งข้างๆผมแล้วบอกเฮ้ยกูเล่นด้วยดิเพื่อนกูก็ได้เล่นกันเลยนะครับผมมันค่อนข้างที่จะหาเพื่อนได้ดีในสมัยนั้นนะครับผมสมมุติถ้าผมมีเหรียญสิบผมก็หยอดไปก่อนถ้ามึงมีมึงก็หยอดให้กูก่อนแล้วก็เล่นด้วยกันแล้วคุณก็รู้นะครับผมว่าความชอบในวัยเด็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันยากที่จะเอาออกจากหัวของเราแม้กระทั่งตอนที่เราโตแล้วนะครับผมเกม fighting เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆในยุคก่อนนะครับผมเกม fighting ที่ดังๆผมก็จากที่ฟังมานะก็เป็น Tekken สาม ใช่ไหมแล้วก็ Street สาม แล้วมันดันเป็นเกมที่รอดนะครับผมคือมันออกลูกออกหลานมาจนถึงทุกวันนี้นะแล้วเขาชอบเล่นเกม fighting ตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่ะนึกไหมตอนที่เขายังเด็กเขาก็เล่น แล้วเขาก็เล่นมาเรื่อยๆจนเขาโตนะครับผมเกม fighting มันก็เติบโตมาพร้อมกับพวกเขานะเขาก็ยังเล่นกันอยู่มันคือความผูกพันมันคือความชอบแต่สมัยเด็กแล้วคุณมันยากที่จะเลิกเล่นนะครับผมเวลาคุณเล่นเกม fighting ครั้งหนึ่งแล้วมันยากที่คุณจะเลิกเล่นไม่เชื่อมึงต้องลองไปเล่นดูนะครับเพื่อนผมตอนนี้ก็เล่นกันหลายคนแล้วนะ อ่ะเอาง่ายๆนะครับผมก็คือตอนแรกเขาก็เป็นเด็กนั่นแหละนะครับตอนที่เขาเล่นเกม fighting ตอนนั้นน่ะแต่ประเด็นคือเกมมันแก่นะครับผมเกมมันแก่ คนมันยังเด็กพอเกมมันโตขึ้นคนมันก็โตตามนะครับคนมันก็เลยแก่ตามเกมนะครับผม <laughs> แฟนคลับเขาเหนียวแน่นแต่สมัยเด็กเนาะพอมาตอนโตเขาก็เลิกเล่นไม่ได้มันติดใจไปแล้วคุณนึกออกไหมคือมีลูกมีเมียก็ ก็บางครั้งก็ทิ้งลูกทิ้งเมียมาเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหม <laughs> อ่ะโอเคแล้วข้อต่อไปนะครับผม แล้วทำไมคนยุคใหม่เนี่ย ถึงไม่ค่อยเล่นบ้างล่ะทำไมเด็กยุคนี้ถึงไม่ค่อยเล่นบ้างล่ะทำไมคนที่ไม่เคยเล่นเกม fighting ทำไมถึงไม่เล่นล่ะเอาง่ายๆนะครับผม ข้อง่ายๆเลยเกม fighting เป็นเกมที่ยากมากครับผม มันเป็นเกมที่ learning curve สูงสัสๆผมใช้คำว่าสัสๆเลยนะ อ่ะผมยกตัวอย่างเกม Street Fighter นะครับผมสมมุติถ้าผู้เล่นใหม่มาเล่นเนี่ย ดี พี คือเหี้ยอะไรวะนึกออกไหม Motion ดี พี What is that มันคืออะไร อ่ะแล้วสมมุติถ้าคุณไปเล่น Zangief นะครับผม จับครั้งหนึ่งนะครับมึงต้องควงนะครับสามร้อยหกสิบองศาอันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะครับผมผมว่าฝึกแป๊บหน่อยมันก็ได้แป๊บหน่อยนะแป๊บเดียวมันก็ได้ แต่ถ้ามึงใช้ท่าไม่ตายมันนะครับผมมึงต้องควงสองรอบเจ็ดร้อยยี่สิบพ่อมึงตายนะครับผมผมฝึกตั้งนานกว่าจะกดติดนะครับผมแล้วก็ไม่ได้กดติดตลอดด้วยซ้ำขนาดผมที่เล่นเกม fighting มาพอสมควรนะแล้วคนเล่นใหม่อ่ะมาเจออะไรแบบเนี้ยเขาก็ท้อแล้วคุณ อ่ะ สมมุติถ้าไม่ท้อเรื่องการกดปุ่ม ก็ท้อกับ gap ระหว่างผู้เล่นเก่ากับผู้เล่นใหม่ครับ อ่าคืออะไรใช่ไหมสมมุติถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่แล้วคุณไปกดในธรรมดาก็ได้นะครับผมแล้วคุณไปเจอไอ้มนุษย์หนวดที่ผมพูดขึ้นมาข้างต้นเนี่ย มึงสู้มันยังไง ถูกต้องไหมสู้ไม่ได้นะครับผมคือมึงก็ต้องโดนกระทืบโดนตบโดนขยี้นะครับผมจนมึงท้อแท้กับมัน
สัตว์แม่งมีระเบิดด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยกูสู้ไม่ได้
ถ้าคุณใจไม่แข็งพอ นะครับผมคุณก็เลิกเล่นแล้วแต่จะว่าเขาก็ไม่ได้นะครับบางทีเขาแค่อยากจะมาลองดูว่ามันสนุกไหมเกม fighting เขาก็ไม่ได้อยากจะจริงจังมากแล้วพอมาโดนแบบเจอ gap ระหว่างผู้เล่นยี่สิบปีเข้าไปมันก็มันก็ปฏิเสธไม่ได้ที่มันจะท้อนะครับผมบางคนเขาก็ถ้าไม่ได้มีจิตมุ่งมั่นที่จะเล่นเกมจริงๆเขาก็เลิกเล่นไปนะครับแล้วสมมุติถ้ามีคนถามนะครับว่าเฮ้ยแล้วรู้ได้ยังไงนะครับพี่โจรู้ได้ยังไงว่าคนเล่นส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่มนุษย์หนวดนะครับมึงเอาอะไรมาพิสูจน์วะ อ่าจากที่ผมทำช่องมานะครับผมผมอ่านคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์หรืออะไรต่างๆแล้วเนี่ยจากที่ผม stream ดูแล้วเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเขาเป็นคนที่มีอายุราวคราวเดียวกับผมไม่ก็มากกว่าผมนะครับผมน้อยกว่าผมนี่ผม พอเห็นอยู่แต่ก็ไม่ได้น้อยกว่าผมมากนะครับผมไม่ได้น้อยกว่าผมมากไม่ได้แบบ เหมือนเกมอื่นนะคุณอ่ะแบบสิบห้าลงมาอ่ะมันไม่ค่อยมีผมค่อนข้างมั่นใจนะครับผมแต่สมมุติถ้า ยังมาบอกว่า มันเป็นอินเทอร์เน็ตมึงว่าอะไรไม่ได้หรอกนะครับผม ผมเคยไปนะครับผมงาน Tiger Uppercut นะครับผมผมอยากแนะนำให้ทุกคนไปเหมือนกันนะ ตอนผมไปนะครับผม มึงเชื่อกูไหม กูเนี่ย แทบจะเป็นอายุแบบเด็กที่สุดเลยนะครับผมเอาจริงๆนะรุ่นราวคราวเดียวกับผมน่ะ อ่ะมันจะมีมันจะมีประมาณสามรุ่นนะครับผมจากที่ผมสังเกตตอนผมไปงาน Tiger Uppercut นะมันจะมีรุ่นราวคราวเดียวกับผมคือน้อยกว่าผมไม่ก็มากกว่าผมนิดนึง ไม่ก็สามสิบ ไม่ก็สี่สิบ นะครับผมส่วนใหญ่จะประมาณสามสิบ สี่สิบนะครับผมหน้าแต่ละคนน่ะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเนี่ยมีอยู่สามช่วงอายุนี้นะครับผมน้อยกว่านั้นน่ะผมไม่ค่อยเห็นแล้ว ผมมีเห็นเด็ก คนเดียวในงานแข่งขันเกมนะครับผมงาน Tiger Uppercut เด็กคนเดียวคนเดียวจริงๆนะมึง เห็นเขามากับแม่ด้วยซ้ำอ่ะไม่ก็ไม่ก็กับพี่สาวอ่ะผมดูไม่ออกเหมือนกันนะครับผมแต่มีผู้ปกครองมาด้วยอ่ะนึกออกไหมมีคนเดียวจริงๆนะครับผมแต่คุณเชื่อไหมอันนี้อย่าโกรธผมนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะคุณ ผมคิดว่าการที่มีมนุษย์หนวดเนี่ยเล่นเกม fighting เยอะๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำให้งานแข่งขันมันสนุกอ่ะผมผม อธิบายอย่างนี้นะครับผมตอนที่ผมเข้าไปงานแข่งขันเกมใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบ เป็นผู้ใหญ่ friendly คุยกันอะสนุกสนานกันอะแต่มันไม่ได้ตึงเครียดนะมึงมันเหมือนแบบว่าเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยจากการทำงานหรืออะไรต่างๆแล้วเขาแม่งมาปลดปล่อยนะครับผมมาปลดปล่อยบางคนก็แบบว่า โอ้โหนิสัยก็คล้ายๆเด็กนะครับผมไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับผมแค่เขามีวุฒิภาวะแต่พอเขาเล่นเกม เขาก็เล่นเกมนะครับผมสนุกสนานไปกับงานมากๆเลยนะครับผมอันนี้ผมเรื่องจริงนะครับแบบว่า มีครั้งหนึ่งนะครับผมเคยไปนั่งนะครับผมไปนั่ง เล่นตอนนั้นผมทำงานแต่ผมอู้นะครับผมอู้ไปเล่นเกมนะครับผมข้างในงานนั้นแม่งโคตรดีเลยกูอะ แล้วผมก็ไปเล่นนะครับผมไปเล่นกับเขาผมก็คุยกับเขานะครับผมแบบคุยเลยนะครับสนุกมากแบบเอ้ยอันนี้กดยังไงวะอะไรยังไงด่าด่ากันนะครับสนุกสนานกันนะครับผมสนุกมากนะครับผมบางทีคุณอาจจะเจอคอมมูใหม่ๆหรือว่าเพื่อนใหม่ๆด้วยก็ได้ในงานนั้นนะครับผมผมก็เจออยู่นะพูดดักไว้ก่อนนะครับผมเผื่อมีคนบอกว่าแล้วงานแข่งอื่นล่ะมันไม่เป็นอย่างนี้เหรอคือมันก็ดีนะครับผมไม่ได้โจมตีงานแข่งอื่นหรืออะไรแค่ว่าผมรู้สึกว่าผมชอบงานแข่งเกม fighting นะครับผมมันดู friendly กันที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยไปจัดมานะครับผม ผมเคยไปงานเกมเกมหนึ่ง เออไม่บอกว่าเกมอะไรแล้วกันนะครับผมกลัวคนมาวีนอ่าเอาเป็นว่าในงานนั้นนะครับผมปกติการแข่งเขาจะเครียดมึงมันมันมันเครียดมากนะครับผมคือขนาดเขาอ่ะ ส่วนใหญ่เด็กกว่าผมนะครับผมพูดเลยงานแข่งเกมนั้นน่ะเด็กกว่าผมแต่ว่าขนาดเด็กขนาดนั้นน่ะเขาก็เครียดกับการแข่งขันกันแล้วคุณคือซึ่งมันเป็นปกตินะกับการแข่งขันเกมอ่ะมันต้องเครียดกันถูกต้องไหมแต่เกม fighting อ่ะมันเสือกไม่ค่อยเครียดกูก็งงเหมือนกันว่าทำไมแล้วกองเชียร์อันนี้คือสิ่งสำคัญ กองเชียร์เกม fighting นะครับผมกับกองเชียร์เกมแข่งขันเกมอื่นเนี่ยอุ้ยมันต่างกันมากเลยนะคุณแบบแข่งขันเกม fighting กูนึกว่ามึงเชียร์มวยกันนะหรือว่ามึงแห่ขันหมากกันนะแม่งมันชิบหายกับเกมอื่นนะครับผมคือเขาส่วนใหญ่บางทีเขาจะนั่งนิ่งๆถ้าไม่มีฉากอะไรเขาก็ไม่ค่อยตะโกนไม่ค่อยกรี๊ดกันนะครับผมไม่เชื่อใช่ไหมถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวมึงลองไปงาน TGU ที่จะถึงนี่ดูนะครับผมมันจะเป็นเหมือนที่กูพูดนี่เลยนะถ้าไม่เชื่อดีไม่ดีอาจจะเจอผมด้วยนะโอเคป่ะนี่แหละครับผมมันเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่พอมีมนุษย์หนวดเข้ามาเล่นในงานแข่งขันเกมมาเยอะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากูเคยเจอครั้งหนึ่งนะครับผมในงานแข่งขันเกมหนึ่งนะครับผม ในงานนั้นน่ะไม่ใช่งานแข่งขันเกม fighting นะมึงแต่ในงานนั้นน่ะแม่งลุกขึ้นมา fighting กัน กูงงเลยนะครับผมมึงจะ อะไรขนาดนั้นนะครับผมผมไม่อยากจะลงรายละเอียดลึกแต่มันลุกขึ้นมาแล้วแม่งแบบมึงด่ากูคุยเลยมึงด่ากูคุยเลยนี่แม่งมึงบัฟกูเหี้ยอะไรกูต่อยมันยุกยืนขึ้นมาประจันหน้าจะต่อยปากกันอยู่แล้วคุณมันก็วุ่นวายผมพวกผมที่ต้องไปหยุดมันน่ะคือมันไม่ชอบเจออะไรแบบนั้นนะครับผมซึ่งผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้ในงานแข่งขันเกม fighting นะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าอ่าแข่งขันแบบว่าเกม fighting เนี่ยมันจะดีตลอดเสมอไปนะครับผมอันนี้ผมก็ต้องพูดตามตรงนะคือเอ่อ คนเหี้ยมันมีกันอยู่ทุกสังคมนะครับผมมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเจอมันบ่อยไหมเท่านั้นเองแค่โอกาสเจอในอ่า Tiger Uppercut หรือ TGU เนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะครับผมจากที่ผมไปประสบการณ์ผ่านมาแต่สมมุติถ้าใครเจอก็มาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครเจอเรื่องอะไรบ้างเนาะเฮ้ยแต่อันนี้ผมพูดจริงนะครับผมสมมุติถ้าใครไม่เคยไปงานแข่งขันเกม fighting เนี่ยผมอยากให้คุณลองไปดูสักครั้งหนึ่งนะครับผมบรรยากาศที่ผมพูดมาเมื่อข้างต้นเนี่ยถ้าคุณอยากสัมผัสนะครับผม อ่าประมาณเดือนพฤศจิกานะครับผมยี่สิบแปดถึงสามสิบนะครับผม Tiger Uppercut หรือว่า TGU เนี่ยจะมีจัดแข่งนะครับผมมันน่าจะเป็นงาน fighting ที่ ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันใหญ่ที่สุดในไทยแล้วล่ะนะครับผมแล้วมันก็เจอคนมากหน้าหลายตาทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนะครับผมจัดขึ้นที่เอ่อ The Portal Ballroom Impact เมืองทองธานีนะครับผมถ้าใครอยากไปแนะนำลองไปดูนะครับผมดีไม่ดีอาจเจอพี่โจด้วยนะครับผมแล้วเงินรางวัลรวมนะครับผมแปดแสนบาทเจ็ดแม่โคตรเยอะนะครับแปดแสนบาทใช่นะครับผมมันเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วมันก็เป็นงานอันดับต้นๆของโลกเลยนะ ไอ TGU เนี่ยหรือว่า Tiger Uppercut นะครับผมยังไม่หมดนะครับผมสมมุติถ้าคุณชนะถ้าคุณชนะคุณมีสิทธิ์ได้ไปต่อ World Tour นะครับผมในอีกหลายๆเกมอย่างเช่นเป็นทั้ง Tekken Virtua Fighter Guilty Gear Granblue นะครับผมแนะนำลองไปดูนะครับผมดีไม่ดีอาจเจอพี่โจด้วยนะครับผมอาจจะนะเผื่อกูไปโอเคป่ะถ้าไปก็คุยกับกูได้เลยนะครับผมเล่นกับผมก็ได้ถ้าชนะกูให้อีกคลิปหนึ่งโอเคป่ะ <laughs> เลขอย่างสมมุติถ้าคุณไปงาน TGU เนี่ยคุณอาจจะเจอเรื่องปั่นๆเหมือนผมได้นะครับผมคุณรู้จักโกโกมะไหมอ่าเขาเป็นนักแข่งนะครับผมที่แบบแกแกซูดแกแกซูด แกซูดเนี่ยแกดังๆช่วงหนึ่งนะที่แกซูดจะดมนะครับผมทีนี้ผมผมเจอเขานะครับผมแกไปพักแกไปสูบบุหรี่ข้างนอกเนาะ ผมก็เลย เดินกะจะเอายาดมไปให้นะครับ ผมก็โอ้ย you want to ฟืดฟืดสักหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาผมก็มาบอก no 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 I already have this เพชรแม่ยาดมของแกแม่งระดับ cosmic เลยไอ้เหี้ยกูสู้ไม่ได้เลยครับ จังหวะนั้นกูหดถอยไปเลยไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าแกไปหาจากไหนนะครับ อันใหญ่ขนาดนั้นนะกูมั่นใจว่าสูบตอนเนี้ยแม่งยังไม่หมดเลยนะครับผม <laughs> ตอนนั้นผมไปเป็น register อยู่ในงานนั้นใช่ไหมแล้วตอนนั้นเหมือนแบบว่าผมเข้าไปถ่ายรูปนะครับ ผมเลยไม่ได้อยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ เพื่อนผมที่ทำงานเนี่ย มันเป็น register เหมือนกันนะครับ มันก็เลยรับแขกแทนผมอยู่ตอนนั้นนะครับ ผมกูให้ทายว่าเพื่อนคนไหนนะ เอางี้ท่านผู้ชมรู้จักคำว่า play ไหมครับ play กับ pray เอาตรงไหมผมก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกหรอกมึง แต่ play กับ play play ที่แปลว่าเล่นกับ pray ที่แปลว่าสวดมนต์น่ะนึกออกไหมสองคำเนี่ยในงานนั้นน่ะมันดันมีอ่ากิจกรรมที่มันมีชื่อว่า Play with Pro นะครับผมคือเล่นกับ Pro Player มันจะเป็นกิจกรรมที่ว่าคนธรรมดาเนี่ยสามัญชนเนี่ยสามารถเดินดุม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 เข้าไปนะครับผมแล้วก็ไปท้านะครับผมไปท้าผู้เล่นระดับ pro player ได้นะครับผมเป็นอัสลานหรืออะไรอย่างเงี้ยพอชนะเข้ามาได้นะครับผมคุณก็จะได้ของรางวัลนะครับผมกลับไป ทีนี้มันก็มีมนุษย์คนหนึ่งเดินมาเว้ยมึง มันเดินมาตรงหน้าเคาน์เตอร์นะครับผม พอมันเดินมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ถามเลยว่าเอา play play I I can play play I can play ประมาณนั้นน่ะ เพื่อนกูก็บอกว่าในงาน มึง play ในงาน you can go and play ในงานได้นึกออกไหมเป็นฝรั่งนะครับ เป็นชาวต่างชาติพวกนี้ดีกว่า ไอ้ฝรั่งนี้มันก็หงุดหงิดเว้ยคุณ มันแบบ no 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 I I play play I can play I can play wanna play เพื่อนกูแม่งก็งงเว้ย แล้วเพื่อนกูก็พูดคำหนึ่งออกมา you wanna play casual or play with pro <laughs> ตอนนั้นไอ้เหี้ยตอนนั้นกูขำจัดเลยตอนมันเล่าให้ฟังอ่ะ คือในในมุมของไอ้ไอ้ฝรั่งคนนั้นอ่ะ มันได้ยินว่ามึงอยากจะสวดภาวนาแบบคนธรรมดาหรืออยากจะสวดกับ pro player อ่ะมึงมึงเข้าใจไหมคือภาพในหัวกูอ่ะมึงขึ้นไปแบบ มึงขึ้นไปละหมาดกับอาสลานเลยแหละนะครับผมก็คือ <laughs> ไอ้เหี้ยเขาอ่ะมาหาที่ละหมาดไว้คุณมาละหมาดในงานเกมแหละไอ้เหี้ยกูก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน แต่มันมันก็มีมาแล้วมึง แล้ว play กับ pray มันออกเสียงคล้ายกันนะครับผมแล้วสำเนียงของเราไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เพื่อนกูก็งง มึงมึงอยากเล่นมึงก็เข้าไปในงานดิมึงก็ไป play กับ pro มึง play ธรรมดาก็ได้ไอ้นั่นหงุดหงิดใหญ่เลยเว้ยแม่งแบบขึ้นเลยแบบอู้โมโหฉุนเฉียวเหมือนเหมือนเวลาละหมาดมันเลยมาแล้วหรืออะไรผมไม่รู้ผมไม่ได้อยู่ศาสนานี้ผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมแต่แบบโอ้โหมันโมโหเลยฉุนเฉียวเลยพอเพื่อนกูบอกว่ามึงอยากสวดแบบ pro player หรือเปล่าไม่ขึ้นเลยไอ้เหี้ยตอนนั้นอ่ะ จนได้พี่หัวหน้างานผมอ่ะได้เดินมาคุยนะครับผมแบบว่าอะไรจะเอาอะไรจะเป็นอะไรเขาบอกว่าเขาต้องการที่ละหมาดนะครับผมในงานแข่งเกมอ่ะนะที่เขาดังๆกันอย่างนั้นนะจะหาที่ละหมาดก็เลยต้องพาออกงานมาก่อนนะครับผมเลยพาเข้าไปละหมาดในซอกแคบๆนะครับผมไปละหมาดอะไรก็แล้วแต่เขานะครับ เพื่อน เพื่อนกูก็งง พี่ทำงานกูก็ยืนคุมคุมเขาละหมาดก็ยืนดูเขาละหมาดอย่างนั้นอ่ะไอ้เหี้ยกูแม่งโคตรขำเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยมึงมึงก็ต้องเข้าใจในมุมเพื่อนผมด้วยนะครับว่ามึงมาเล่นงานเกมอ่ะ เพลงในหัวมันก็ต้องเล่นสิวะมันจะเพลงสวดมนต์มันมันมันไม่มีอ่ะนึกออกไหมมันก็เลยเจ้าเจ้ากันได้นะครับผมผม มันก็ได้หนึ่งฮาละอย่างน้อยๆอ่ะ ทีนี้สมมุติถ้าคุณอยากจะสมัครไปแข่งนะครับผมหรืออยากสมัครเข้างานเดี๋ยวผมจะทิ้งนะครับผมทิ้งไลน์อ่าไทเกอร์ประคัดไว้นะครับผมติดต่อทางไลน์แล้วก็ไปสอบถามได้หรือไม่ก็ทักทางเพจได้เดี๋ยวผมทิ้งไว้สองช่องทางนะโอเคไหม แต่สมมุตินะครับผมถ้าคุณจะไปแข่ง TGU นะครับผมเด่นสุดในงานก็คือ Tekken นะครับผมแน่นอนนะครับผมไทเกอร์ประคัดยอดเข้าอ่าแข่งขัน Tekken เนี่ยเยอะสุดในงานนะครับผมแล้วมาจากทั่วโลกด้วยนะครับผมคือแม่งมากันเยอะมากนะครับผมผมเจอเจหว่องนะผมชอบมากเลยจริงๆผมอยากเจอรูฟมองเกอร์แต่ว่าเหมือนจะแกจะไม่มาเนาะโอเคไหมหักคอเอราวัณ งูเลยตุ๊กแก แล้วก็รองลงมานะครับผมก็คือ Street Fighter นะครับผม Street Fighter แต่ว่ารอบนี้เนี่ย คนเข้าแข่งขันเยอะแต่โปรอ่ะมาไม่เยอะ ซึ่งหมายความว่าไงหมายความว่าคนที่มีฝีมือ คนที่มีฝีมือถ้าอยากจะวัดฝีมือในงานหรืออยากได้เงินรางวัลผมแนะนำมาลง Street Fighter นะครับผมคุณอาจจะมีสิทธิ์นะเชื่อผมลองดูนะแล้วกูใช้คีย์บอร์ดกด ผมใช้คีย์บอร์ดกดไอ้เหี้ยมือกูกดโดนถ่ายรูปเลยส่วนเกมต่อมานะครับผมคือ Virtua Fighter ห้า นะครับผมเกมมนุษย์หนวดเลยนะครับผมไม่อยากเชื่อนะครับผมว่าเกมนี้ก็มีผู้ลงแข่งขันสมัครเยอะพอสมควรนะโดยเฉพาะที่มาจากญี่ปุ่นนะถ้าใครอยากจะลองดูนะครับผมอยากจะเป็นมนุษย์หนวดไปสู้กันเนี่ยที่เจ็ดก็ได้เงินรางวัลตั้ง แปดพัน นะครับผมลองไปดูกันได้เนาะส่วนอันนี้นะครับ recommend โดยพี่โจนะครับผมคือ ทู เอ็กซ์ เค โอ <laughs> มันคือแบบเกมหน้าใหม่ที่มีแข่งค่อนข้างที่เยอะนะครับสำหรับผมผมว่ามันโอเคมากเลยนะที่เขาแบบ run วงการอีสปอร์ตนะครับผมทำไมผมต้องอยากให้ลงสมัครใช่ไหมครับเพราะว่าเงินรางวัลแม่ง สองแสนสี่ สองแสนสี่ นะมึง แล้วสมมุติถ้าคุณเล่นแบบดูโอนะคือแบบว่าเหมือนผมกับบักบักภูมิที่ด่ากันนะนึกออกไหม ก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นอีก แปดหมื่น ถ้าผู้ชมอย่าพลาดเหมือนผมนะครับผมถ้าจะลงแข่งเกมนี้พยายามซ้อมสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ไปลงคุณอาจมีสิทธิ์เพราะบักโจยังเกือบมีสิทธิ์เลยมึงมีสิทธิ์อยู่แล้วล่ะกูบอกให้ปลูกก็ปลูกดิกูบอกให้ปลูกแล้วก็ปลูกไอ้เหี้ย กูแบกคนเดียวเลยกูแบกคนเดียวมึงให้กูแบกคนเดียว ส่วนอีกเกมนะครับผมก็คือ Granblue Fantasy Versus นะครับผมเกมนี้ก็ เชื่อผมไหม เกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ผมนึกว่าคนมันอะไม่ค่อยสนใจนะครับผมผมเคยเล่นผมเล่นโซลิดกับลัสติว่าแต่ในงานแข่งอะมึง คนเชียร์แม่งเสียงดังที่สุดเลยนะอันนี้เรื่องจริงนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะหาคลิปให้ดูได้ไหมผมจำไม่ได้ผมอัดหรือเปล่า แต่แบบเขาเขาถือป้ายบิจิตอยู่ข้างหน้าบิจิตไอ้เฟมบอยอะแล้วก็เชียร์โอ้ย เชียร์กันโคตรมันอะขนาดกูดูไม่ค่อยเป็นนะเกมนั้นอะกูไปนั่งกูก็เฮกับเขาด้วยคือทำตัวไม่รู้เรื่องไปกับเขานะครับผมสนุกมากเกมนี้นะส่วนเกมต่อมานะครับผม Guilty Gear Strive ไอ้เฮียแน่นอนนะครับผมปีนี้ก็ยังมีคนเยอะเหมือนเดิมนะครับผมนักแข่งก็มากันบินมานะครับผมจากญี่ปุ่นจากอะไรมาหมดนะครับผมถ้าใครอยากจะลองเจอสารภาพนะครับผมอยากเห็นคนไทยเล่นโพเทมคินแล้วก็ไปจับแทนผมหน่อยนะครับเพราะผมทำไม่ได้แล้วนะครับผมยุคนี้นะไปเล่นเกมอื่นซะแล้วมากกว่าถ้าใครทำได้นะทำให้กูดูหน่อยกูอยากเห็น
สัตว์แม่งมีระเบิดด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ย
อีกอันนึงของปั่นของปั่นของมันนะครับผมคือ Mystery Game มันไม่ใช่เกม fighting นะผมบอกไว้ก่อนมันจะเป็นเกมยุคเก่าๆเขาเรียกว่ายุคเรโทรป่ะผมไม่แน่ใจนะครับผมปีที่แล้วแม่งมี Bomberman แม่งมันนะครับไม่ใช่มันอะไรมันตรงนักพากย์นะครับแม่งพากย์โคตรมันนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีเกมอะไรอีกบ้างนะครับเพราะว่ามันมันเป็น mystery game เนาะมันจะหมุนนะครับผมว่าได้เกมไหนเนาะผมไม่แน่ใจมีเกมอะไรอีกบ้างนะแนะนำนะครับใครอยากปั่นลองมาลงดูนะครับผมลองมาลงดูเกมเหี้ยเนี่ยมึงไม่ต้องพึ่งฝีมือหรอกครับมึงมึงดวงนะครับผมมึงดวงเชื่อผมมึงอาจจะได้เงินก็ได้นะเอาจริงมันๆนะครับ ส่วน Fatal Fury นะครับผม City of the Wolf นะครับผมเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับผมที่ผมเล่นกากมากนะครับผมผมเล่นไม่ค่อยเก่งอีกอย่างนะครับโปรมีน้อยมากในงานแข่งขัน TGU ที่กำลังจะถึงนี้นะครับผม นั่นข้อดีนะครับมันคือข้อดีนะครับผมถ้าใครเป็นคนไทยที่แอบซุ่มนะครับผมแอบหมกตัวเองฝึกซ้อม Fatal Fury อยู่ลองไปงาน Tiger Uppercut ดูนะครับถ้าคุณชนะมาคุณจะไม่ได้นั่งหมกตัวอีกต่อไปนะครับผม เอาด่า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 ทำไงเอาแล้วทำไงอ่ะเอาเหรอเอาเอา
โอ้ยวันวันวัน วัน
ส่วนต่อมานะครับ King of Fighter กับ Hunter x Hunter นะครับผม เอ่อ เอ่อ Hunter x Hunter เอ่อสุดท้ายนะครับผมเป็นทีม สาม วี สาม นะครับผมอันนี้ สาม วี สาม มีสองเกมก็คือ Street Fighter หก กับ Tekken นะครับผมมันเป็นการแบบว่าแบ่งทีมกัน สาม สาม นะครับผมแล้วก็มาเล่นกันนะสนุกอันนี้ผมบอกเลยว่าสนุกมากนะครับผมตอนที่ผมดูผมเคยเห็นรายการแข่งครั้งหนึ่งที่จิมมี่เจเทนสู้กับอัสลานอ่ะผมชอบมากเลยนะนะแม่งโคตรมันนะครับผม อ๋อแล้วก็ลืมบอกนะครับผมรับเพียงยี่สิบสี่ทีมเท่านั้นนะครับผมคนไทยสมัครฟรีเหมือนเดิมนะครับผมพี่แกว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ไปลองถามทางไลน์ดูกันได้เนาะ แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมานะครับผมมันจะปิดรับสมัครในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับผมผมแนะนำนะให้ท่านผู้ชมอ่ะรีบไปลงนะครับผมรีบไปลงไม่งั้นแล้วก็อาจจะหมดสิทธิ์นะครับผมถ้าใครลงสมัครหรือเข้าไปเล่นในงานก็อย่าลืมมาบอกผมด้วยนะครับผมเผื่อเผื่อผมไปเจออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมอยู่อุดรนะโอกาสไปมันก็ยากอยู่นะคุณนะโอเคไหมแต่ถ้าใครอยู่แถวนั้นนะครับผม อย่าทิ้งโอกาสครับลองไปดู ครั้งหนึ่งถ้าใครไม่เคยไปไปสักครั้งชอบไม่ชอบค่อยว่ากันนะครับผมเป็นประสบการณ์ดีๆเชื่อผม ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมที่ดูผมจนมาถึงตอนนี้นะครับผมผมไม่รู้ว่ามีใครดูถึงมากนะครับผมแต่ อ่าคลิปนี้ผมขออย่างหนึ่งนะครับผม สามอย่างก็ได้ขอไลค์คอมเมนต์แล้วก็แชร์ปกติผมไม่ขอนะครับผมปกติผมชอบคอมเมนต์ แต่อย่างสุดท้ายนะครับผมไม่ว่าจะกดไลค์หรือกดแชร์ผมหรือไม่ก็ตามนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนมากนะครับผมที่ดูมาจนถึงตอนนี้ถึงคลิปนี้นะครับผม ถ้าไม่มีคนดูก็ หลายคนคงเคยได้ยินคำนี้นะครับคงไม่มีผมนะครับผมถึงทุกวันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับพอเราทำคลิปไปแล้วเนี่ยมีคนดูเนี่ยไม่ต้องเยอะมากหรอกแต่ถ้ามีคนดูมันก็มีกำลังใจในการทำนะครับผมแต่ถ้าคนดูไม่มีปุ๊บเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะทำคลิปให้ใครดูถูกต้องไหมมันก็มันอาจจะเลิกทำไปในสักวันหนึ่งโอ้โหรู้สึกดีมากครับรู้สึกดีมากเลยอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขาจรหรือติดตามผมมาตั้งนานแล้วเนี่ยขอบคุณมากจริงๆนะครับผม สำหรับวันนี้ผมรู้สึกว่าผมพูดมากเกินไปแล้ว สวัสดีครับ